สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมแปลงวานิลาของทางอุ่นฟ้าอิงดาวแคมปิ้งนะครับผมอันนี้เราก็จะมีโรงเรือนอยู่แล้วนะครับก็คือเอาไว้นั่งชิวๆพักผ่อนนะครับผมก็เลย adapt ปรับเปลี่ยนมาเป็นแปลงวานิลานะครับก็คือจะอยู่ในใต้หลังคานะครับแต่แสงแดดรอบทิศทางเนี่ยรับรองว่าถึงแน่นอนครับถึงจนแม้กระทั่งผมต้องมากางสแลนแบบนี้นะฮะเพราะว่าวานิลาเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ชอบแสงแดดโดยตรงนะครับหรือแสงแดดที่หนักจนเกินไปนะครับเป็นพืชตระกูลเดียวกับกล้วยไม้นะฮะผมก็เลยต้องมาขึงนะครับสแลนหรือว่าตะข่ายนะครับเพื่อที่ว่ากรองแสงให้กับวานิลาเนี่ยประมาณ 60% นะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นการขึงแล้วก็มัดเชือกนะครับให้มันตึงนะฮะรอบทิศทางของแปลงของเราเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะ มีข้อแนะนำดีๆนะครับสามารถพิมพ์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับสำหรับการปลูกต้นวานิลาเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้จะคือภาพบรรยากาศขณะทำงานนะครับแดดจ้าๆอย่างนี้เลยนะผมก็จะยิงนะครับยิงแล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ว่าให้สแลนมันตึงนะฮะ ผมจะให้ทุกท่านนะฮะชมกับการ กางสแลนนะฮะหรือว่ากางตะข่ายของผมนะฮะ ช่วงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นภาพของทางแคมปิ้งของเรานะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจมาชมแปลงวานิลานะฮะหรือจะมาพักผ่อนชิลๆดูดาวได้ที่ที่พักของเรานะครับชื่อว่าอุ่นฟ้าอิงดาวแคมปิ้ง